ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
โควิด-19 ถ้าจำกันได้เมื่อวานนี้ 6 โมงเช้า 5 มกราคมการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเนื่องจากว่าพอ
ครับ
3 ทุ่มปุ๊บจะต้องเป็นการซื้ออาหารกลับมาทานที่บ้านเท่านั้นเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะผู้ประกอบการร้านปิ้งย่างบุฟเฟ่เชื่อว่าเป็นเมนูโปรดใครหลายคนหมูกระทะแบบนี้แหละพูดง่ายๆเงียบเหงาค่ะเนี่ยมีผู้สื่อข่าวเราเดินเข้าไปในร้านคือตอนแรกเจ้าของร้านเขาดีใจนึกว่าเป็นลูกค้ามากิน
อืม อา
ขออนุญาตไปดูบรรยากาศค่ะนี่คือร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างอินดี้นะในซอยลาดพร้าววังหิน 71 พี่เป็นยังไงบ้างกระทบหนักไหมเป็นยังไงบ้างเขาบอกค่ะว่า คือตั้งแต่ที่ประกาศคำสั่งบอกนะว่าให้นั่งทานที่ร้านได้เฉพาะ6 โมงเช้าถึง3 ทุ่มพอ3 ทุ่มปุ๊บให้ขายเฉพาะกลับบ้านเขาก็เลยปรับใหม่เพราะว่าตอนแรกเนี่ยปกติทางร้านจะเปิดช่วงเย็นๆค่ะ
อืม
อย่างนั้นเอาปรับใหม่ละกันเปิดตั้งแต่ 11 โมงสายๆเลยแล้วก็ปิดตอน3 ทุ่ม นึกว่าอาจจะพอช่วยได้แต่ปรากฏว่าลูกค้าเขาบอกเลยนะว่าไม่มีคนเข้าร้านเลยค่ะ เพราะว่าอย่าลืมคุณผู้ชมคือร้านปิ้งย่างเองส่วนใหญ่อะคนจะไปกินกันก็ตอนเย็นนะพระอาทิตย์
อืม
ครับ
ตกแล้วอะแต่เยอะๆพีคๆก็คือตอน2 ทุ่ม
ครับ
อ้าว2 ทุ่มเท่ากับมีเวลาแค่ประมาณ1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะในการทำมาค้าขายแล้วอีกอย่างถามว่าเอาก็ซื้อกลับบ้านไงหลัง3
เออใช่
ทุ่มขายกลับบ้านได้ไหม พี่เขาบอกเอาพี่ลองคิดดูสิกระทะร้อนกระทะเอยเตาเอยถามเราเนี่ยอย่างเราเป็นคนกินอย่างเงี้ยถ้าเราอยากกินหมูกระทะกินที่ร้านมันได้อารมณ์กว่า
เออเตา สะดวก
ครับ
แล้วเราไม่ต้องเอามานั่งล้างอะไรเองด้วยเขาบอกเลยว่าตอนนี้กระทบหนักรายได้
กว่า ครับ
80% หายไปแน่นอนฟังเสียงดูค่ะ
ร้านพี่มันโล่งกลางวันใครจะมากินบุฟเฟ่ต์ปกติร้านพี่จะเปิดเย็น ไปจนถึงยาวค่ำๆช่วงพีกอะที่ลูกค้าเยอะคือ2 ทุ่ม นะคะแต่พอ มาตรการบอกว่าให้เปิดตั้งแต่6 โมงเช้า ถึง3 ทุ่ม พี่กระทบเต็มๆเลย เพราะว่าพี่จะมีช่วงเวลาพีคแค่ชั่วโมงเดียว คือ2 ทุ่ม3 ทุ่ม เพราะปกติลูกค้าจะมาช่วงนั้นคนจะมากินเนี่ยเขาก็จะมาถึงทุ่มกว่า2 ทุ่มเขามาถึงแล้วก็นั่งกินยาวๆไปทีนี้ พอบอกว่านั่งกินที่ร้านได้ ไม่เกิน3 ทุ่มเนี่ยลูกค้า หายแน่นอน
นี่แค่เสียงเดียวนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นเสียงสะท้อนของผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการนี้นะคะ นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมในเรื่องของพิษโควิดนอกจากร้านอาหารแล้วแม้กระทั่งการเดินรถของขสมก.เองล่าสุดมีการประกาศลดเที่ยววิ่งรถประจำทางลงเหลือแค่ 60% ที่หลายคนก็เลยกลัวค่ะว่าเอ๊ะมันจะไม่เพียงพอหรือเปล่า
ครับ เออ
เนี่ยนะที่จะรองรับในเรื่องของการเดินทาง
ลดจำนวนแล้วคนจะแน่นไหม
เออใช่
สุดท้ายแล้วมันก็ไม่เว้นระยะห่างหรือเปล่ามันใช่การแก้ไขปัญหาที่ถูกไหมเป็นคำถาม
ครับ
ขสมกเลยออกมาบอกแบบนี้ค่ะ บอกว่าไม่ต้องห่วงนะว่ารถจะเพียงพอไม่เพียงพอ เพราะว่าเราจะประเมินแล้วแต่พื้นที่ คืออย่างเช่น ถ้าพื้นที่ไหน คนเยอะตลอดทั้งวันใช้บริการเยอะก็ไม่ลด
อา
แต่ถ้าพื้นที่ไหนคนเยอะเฉพาะเช้าเย็นอ้าวกลางวันก็จะลดแบบนี้นะคะ
อ๋อ ครับ
ก็เข้าใจตรงกันว่าไม่ต้องกังวลนะ ยังไงรถจัดเพียงพอแน่นอนค่ะ
อืม
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ